นึกว่าเงินใครก็ยืนรอสักพักครับก็ไม่มีใครมาก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
ห้าพันเนาะติดต่อธนาคารนะครับ จะได้ดูว่าใครกดกดตังค์นะครับ
ลอตเตอรี่พลัส ลอตเตอรี่พลัสมีรางวัลที่หนึ่งทุกงวด
คิดว่าเป็นเงินเท่าไหร่ครับเนี่ยที่เห็น
น่าจะน่าจะหมื่นกว่านะผมว่า
น่าจะหมื่นกว่าอยู่นะ
ครับหาอยู่
อ่า จอดรถปุ๊บเราเดินลงมาเลยใช่ไหม
ก็เดินลงมาก็มามาหยุดตรงนี้ครับไม่ได้ลงไปต่อก็เห็นว่ามีเงินค้างอยู่
อ๋อก็เห็นอย่างนี้แล้วก็เลยหยุดเลย นับเงินหน่อยครับผู้กอง
ห้าพันเนาะ
ห้าพัน
ห้าพันลง
สลิปบอกหมื่นหนึ่งงงเว้ย
สารวัตร ติดต่อธนาคารนะครับ จะได้ดูว่าใคร กดกดตังค์นะครับ
อืม
แล้วอันนี้ก็จะส่งเข้าไอ้พนักงานสอบสวนตรวจเงินไว้
ครับ
แล้วพลเมืองดีต้องไปแจ้งความอะไรยังไงไหมครับ
ก็
น่าจะ
แจ้งก็ได้ครับเนาะแจ้งจะได้เป็นหลักฐานไว้ เพราะเราเราคงใจแล้วว่าเราไม่ได้เอาไม่ได้อะไรเรามาเห็นเราก็เลย
แต่แต่ก็ไม่ได้แปะใช่ไหมครับว่าสลิปมันหมื่นหนึ่งมันเหลืออยู่ห้าพันอะไรพวกเนี้ย
อันนี้เดี๋ยวมันจะมีวิธีการตรวจสอบครับกับตู้เอทีเอ็มเพราะว่ามันต้องลิงก์ไปถึงส่วนกลางอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ ครับ
<laughs>
บ่ไปหยังโลคนเห็น
มาจะไปหาเพื่อนพอดีก็เลยแวะพัก
อ๋อพักอยู่แถวไหนนะ
อยู่แถวสามพร้าวครับ
อ๋อ
จะมากดตังค์ครับ แล้วก็มามากำลังจะดึงบัตรตัวออกมากดแล้วก็เจออย่างเงี้ยครับ ก็เลยแจ้งตำรวจ
อ๋อมันเด้งมันออกมาต่อหน้าเราหรือว่ามันออกมาอยู่แล้ว
มันน่าจะอยู่อย่างนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อ ตอนตอนออกไปนี่เห็นใครไปก่อนเราไหมยังไงไหม
ไม่นะครับ
ไม่เลยอ๋อมาเห็นก็อย่างนี้เลย
ใช่ครับ
โอเค ตั้งใจว่าจะกดเงินไปเท่าไหร่ตอนแรกของเรา
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยกะว่าจะมาซื้อของกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อแล้วที่ผ่านมานี่เราเคยเห็นเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ปะ
ไม่เคยนะครับเพิ่งจะเห็นครั้งแรก
อ๋อ เห็นแล้วตอนแรกรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกก็ นึกว่าเงินใครก็ยืนรอสักพักครับก็ไม่มีใครมาก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
อ๋อได้เข้าไปถามพนักงานอะไรข้างในยัง
ไม่ครับ
อ๋อแล้วก็เลยโทรแจ้งตำรวจก่อนเลย
ลอตเตอรี่พลัส ลอตเตอรี่พลัสมีรางวัลที่หนึ่งทุกงวด
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ